สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองนะคะ ถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะคะไพ่ไม่เคยโกหกใครและไพ่ก็ไม่ตอบเอาใจใคร ค่อนข้างที่จะมีความตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ ก่อนจะมารับชมรับฟังวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์เม้นแชร์คลิปนี้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ ใครอยากจะ support กล่องของขวัญเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่หมอก็สามารถกดกล่องของขวัญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เชื่อไปต่อกับพี่หมอได้เลยนะคะ ไม่เชื่อแค่เลื่อนผ่านไม่ดราม่านะคะ ทุกท่าน วันนี้พี่หมอจะใช้ไพ่ยูนิคอร์นนะคะ ให้พลังงานไพ่สื่อออกมากับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะเตือนอะไรกับทุกท่านนะคะ เทวดานางฟ้าประจำตัวคุณนะดึงดูดให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งจิตให้สงบนิ่งมากที่สุดนะคะ ทุกท่าน แล้วก็สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะมีไพ่ ปนมาด้วยค่ะทุกท่าน โอเคนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวทุกท่านนะคะ อนุญาตให้พี่หมอเปิดคำทำนายนี้ด้วยนะ ว้าว พลังงาน6เหรียญนะคะ Six of Pentacles คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆเลย เป็นผู้ให้มากๆนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้พลังงานตรงกับคนที่เกิดในธาตุดิน มังกรพฤษภกันได้ด้วยนะคะ หรือคนที่เกิดลงท้ายเกี่ยว เลข6ได้ด้วยคุณเป็นคนชอบทำบุญทำทานเนาะ คุณเป็นคนที่ต่อไปเนี้ยผลบุญที่คุณได้กระทำได้ช่วยเหลือผู้คนที่ผ่านมา มันได้ส่งผลให้กับคุณแล้วเห็นไหมคะ คุณจะพบเจอผู้ที่มาให้ความยุติธรรมกับคุณ ผู้ที่จะมาให้ความรักความเท่าเทียมกับคุณ ต่อไปนี้คุณจะเจอคนที่ ลักษณะเหมือนมาคอย support ดูแลมาช่วยเหลือคุณทางด้านเรื่องของการเงินได้ด้วย หรือธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายนะคะ ถ้าใครมองหาทำเลใหม่ หรือมองหาการขยายกิจการ คุณก็จะได้ขยายกิจการด้วย และพี่หมอรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรัก ถ้ามีปัญหาที่ผ่านมา จะมีใครคนหนึ่งนะคะ มาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะให้โอกาสนั้นหรือเปล่า คนคนนี้จะมาขอโอกาสพร้อมที่จะดูแล support คุณนะกับสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณเขารู้สึกผิดในสิ่งที่ผ่านมานะ อาจจะเป็นคนรักเก่า ถ้าเป็นคนใหม่คุณจะได้เจอคนที่ support ดูแลจิตใจดี เป็นคนชอบทำบุญทำทานเช่นเดียวกับคุณนะผลบุญที่คุณได้กระทำบังเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าใครที่มีปัญหาเหมือนกับ ขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องบางสิ่งบางอย่างอยู่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ รอเงินในการฟ้องแพ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้รับเงินในส่วนนั้นมาด้วยนะคะ พลังงานสวยงามมากเลยค่ะทุกท่าน ดูใบต่อไปนะคะ พลังงาน Queen of Swords คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเป็นภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก ใจคอเด็ดเดี่ยวนะ คุณคิดที่ตัดสินใจที่จะทำอะไรตอนนี้พลังงานไพ่บอกว่าคุณทำได้เลยนะคะ ให้เชื่อในจิตวิญญาณของคุณให้จิตวิญญาณของคุณนำทางนะ ถ้าคุณรอความชัดเจนจากใครคนใดคนหนึ่ง คุณจะได้รับความชัดเจนนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งนะคะ ระดับหนึ่ง เป็นคนที่อบอุ่นนะ มีความเป็นผู้นำสูง ที่ผ่านมานะคุณเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสูงมากนะคะ พลังงานถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะพบเจอคนรัก คุณจะเป็นส่วนมากจะเป็นเหมือนนารีอุปถัมภ์คอยให้คำปรึกษาคอยช่วยเหลือคนรักเป็นอย่างดี และคุณเองเป็นคนที่ถ้าไม่หนักหนาสาหัสนะความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตของคุณ คุณจะไม่เคยร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากใครเป็นอันขาดนะ ถ้ามันไม่ถึงจุดสุดๆของคุณจริง ๆ ในชีวิตนะคะ พลังงานเนี้ยนะให้ระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยววีน เดี๋ยวพร้อมไฟอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่เตือนออกมา พลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุลมได้ด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ คุณตัดสินใจที่เลือกที่จะทำอะไรให้คุณทำได้เลยนะพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตอนนี้ไม่อย่าลังเลนะคะ เพราะคุณเองเป็นคนที่เลือกอะไรที่ถูกต้องที่ควรให้กับชีวิตของคุณอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้นำพาอะไรที่มันเป็นลบๆเข้ามาในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณเลือกนั่นคือคุณสแกนได้ดีที่สุดแล้ว และคุณคิดว่ามันดีที่สุดแล้ว คุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคุณเป็นคนที่รักในความยุติธรรม รักในความถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักหน้าที่การงานหรือสิ่งใด ๆ ที่คุณกระทำเนี่ยค่อนข้างที่จะความซื่อสัตย์มาอันดับหนึ่งความถูกต้องต้องมาในอันดับหนึ่งคุณจะไม่มีเกณฑ์เข้าข้างคนที่ผิดนะ ถ้าใครเหมือนเป็นคนรักในกฎหมายด้วย คุณจะช่วยเหลือเฉพาะคนที่เรียกว่าด้อยโอกาส หรือคนที่ถูกทำร้าย คุณเป็นคนที่ผู้ให้และให้โอกาสกับคนพวกนี้มาก คนที่ทุกคนมองผ่าน แต่คุณไม่เคยมองผ่านกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับแพทย์พยาบาล อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อยู่ในกลุ่มการทำงานของพวกนี้ได้ด้วยทนายความผู้พิพากษา หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานไพ่ ผมสามดาบนะคะ คุณอาจจะมีความเครียดวิตกกังวล ความคิดมาก หรือคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ ให้ระวังนิดหนึ่งเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องระบบเลือดนะคะ ระบบไหลเวียนของเลือดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเช็คตรวจสอบเกี่ยวกับเลือดผลเลือดอะไรอย่างเงี้ยของคุณได้ คุณก็ไปเช็คนิดหนึ่งนะคะ พลังงานเหมือนระบบหัวใจ ความคิดมากคิดกังวลนอนไม่หลับนะคะ ผิดหวังเสียใจเจอรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้านะความสัมพันธ์ที่มันมองได้ก็ถึงขั้นแบบว่ามีเกณฑ์ปันใจ ถ้ามีคนรักอยู่ก็ปันใจผิดหวังเสียใจอยู่นะในเวลานี้นะคะพลังงานไพ่บอกว่าให้คุณหันมาเห็นคุณค่าของตัวเอง หันมารักตัวเองนะคะ อย่าด้อยค่าตัวเองเนี่ยพลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือผิดหวังเสียใจในบางเรื่องบางอย่างนะ ที่เข้ามาหาคุณโดยที่คุณ ไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะพลังงานเนี่ยมันตรงกับคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข 6 เลข 1 และเลข 3 สูงมากเลยนะคะ ให้คุณรีแลกซ์พลังงานเห็นคุณค่าของตัวเองไม่ด้อยค่าของตัวเองนะคะ พยายาม คิดบวก positive ให้เยอะๆ พลังงานลบที่มันเข้ามาก็ตัดออกไป หรือง่ายๆเลยก็อย่าอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานลบค่ะ พยายามอยู่ใกล้คนที่เขาคิดบวกนะคนที่มีพลังงานบวก มีพลังงานที่ดีไอดอลของคุณนะคะ พยายามหาจุดนั้นให้เจอ ดึงตัวเองออกมาจากอะไรที่มันอึดอัดที่มันคิดมากกังวลนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ ตามที่หมอบอกเบาหวานความดันอย่างเงี้ยค่ะนะ เช็คนิดหนึ่งเช็คได้ก็เช็ค ว้าว พลังงานนะคะ10ถ้วยนะคะ Ten of Cups พลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณรอพบปะสังสรรค์พบเจอครอบครัว คุณจะได้มีเกณฑ์การพบเจอครอบครัวนะ คิดถึงกันมานานห่างหาย ห่างกันมานาน คุณก็จะได้พบเจอได้รีแลกซ์พลังงานในช่วงเวลานี้อยู่กับครอบครัวนะคะ พลังงาน มัน abundance สุดๆ พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะหรือใครที่ผ่านการผิดหวังเสียใจนะจากรักที่ผ่านมาต่อไปนี้คุณจะมี คนคนนี้ที่จะเข้ามาพร้อมมอบความสุขให้กับคุณนะคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือคุณพบเจอดีลคุยอยู่แล้วในเรื่องของความรักนะคะ มันจะมีความเหมือนได้เป็นครอบครัวได้สร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ มีบุตรหลานมั่นหมายแต่งงานเนี่ยพลังงานน่ะสวยมากพลังงาน10ถ้วยนะคะ การงานทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะนำพาชีวิตคุณให้ได้อยู่ในจุดที่จากที่ต่ำสุด จากที่ผิดหวังสุดๆนะชีวิตมันพลิกผันไปแบบ โดยที่คุณคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเช่นกันนะคะ มันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนให้คุณได้สุขสบาย ให้คุณได้รีแลกซ์นะพลังงานตรงนี้มากๆเลย ในวันที่คุณเห็นคุณค่าไม่ด้อยค่าของตัวเองด้วยนะคะ พี่หมอขอเน้นเลยนะคะ พลังงาน King of Swords โอ้โห คุณขาเนี่ย คุณอาจจะเจอคู่ของคุณแล้วก็ได้นะคะ พลังงานเนี่ยราชาดาบกับราชินีดาบ คุณจะได้เป็นเจอคู่ที่มีความเหมือนกันมาก มีความคล้ายคลึงกันมาก ทั้งหน้าตา ทั้งลักษณะนิสัย ทั้งความเท่าเทียม ความเห็นอกเห็นใจกัน ความไม่เอาเปรียบกัน ลักษณะความเป็นผู้นำทั้งสองคนเลยนะคะ มีความที่แบบว่ามีลูกน้องบริวารที่เชื่อฟังนะ อาจจะเป็นคนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง ถ้ารับราชการก็เป็นตำรวจทหารอย่างที่พี่หมอบอก ครูบาอาจารย์ก็ได้ด้วยเนี่ย คุณมีพลังงานได้เจอความชัดเจน ต่างคนต่างได้รับความชัดเจนสำหรับใครที่โสดมานานหรือโสดทั้งคู่ พลังงานที่คุณดีลกันอยู่เนี่ย คุณจะมีความชัดเจนในความรักตรงนี้มากๆเลยจะมีความเด็ดขาด บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณในการตัดสินใจนะคะ ในการตัดสินใจมาเป็นครอบครัวกันนะ การเข้าหากัน การพบเจอกัน พลังงานสูงมากเลยนะคะ ทุกคนนะ ที่จะได้แบบเจอคู่แท้คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี โอ้โห คุณขาสองถ้วย พี่หมอจับสดหยิบสดนะคะ พลังงานไพ่เนี่ยสองถ้วยคือเขาเรียกว่าพลังงานได้เจอรักแท้คู่แท้โชคชะตาได้นำพาให้คุณได้มาเจอคนที่ศีลเสมอกัน มีความเหมือนกันมากนะคะ ความแตกต่างก็เป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆเลยเนี่ย เป็นความเข้าใจความรักที่แบบเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมาให้กับคุณ เป็นรักแท้ทางจิตวิญญาณที่ตามกันมาทุกภพทุกชาตินะ ทุกคนเป็นคนที่หน้าตาคล้ายคลึงกันด้วย เป็นคนผิวขาวเกิดในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ด้วยเนี่ยธาตุลมออกมาสูงมากนะคะ พลังงานของคุณที่มาเจอคลิปนี้ คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข2ก็ได้ด้วยนะ พลังงานสวยงาม abundance สุดๆเลย พลังงานที่เขาเรียกว่าเนี่ยถ้ามีปัญหากันอยู่ก็มีเกณฑ์การปรับความเข้าใจการพูดคุยกันเจรจานะ ลักษณะการงานของคุณที่พบเจอในตอนนี้นะ ก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีที่เขาอกเข้าใจได้มาช่วยเหลือในด้านการงานนะคะ ถ้าคุณมีความผิดพลาดเครียดเรื่องงานนะคะ ลักษณะบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเจอหัวหน้างานที่ค่อนข้างที่จะเอาเป๊ะๆนิดหนึ่งนะ อาจจะเครียดกับหัวหน้างานในการสั่งงานบางสิ่งบางอย่างนะ แต่คุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี คอยให้คำปรึกษา คอยให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีมากในเรื่องของการงานของคุณนะคะ อุ้ย ต่อไปค่ะ โอ้โห พลังงานเนี้ยพี่หมอว่าเน้นไปในทางดวงของเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานเนี่ยสี่ไม้เท้านะคะ การรอ พบเจอผู้คนนะความรักของคุณมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานเฉลิมฉลองสูงมากเลย ธุรกิจมีการขยับขยายงานนะคะเนี่ยขยายแฟรนไชส์นะกิจการขยายใหญ่โตขึ้นนะคะเนี่ยใครรอรถใหม่ป้ายแดงนะบ้านหลังใหม่ คุณจะประสบความสำเร็จได้ผลงานชิ้นงานใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณลืมตาอ้าปากได้เนี่ยใครรอการมั่นหมายแต่งงานปรับความเข้าใจสร้างอนาคตนะมีบ้านรถเนี่ยคุณก็จะได้รับในส่วนตรงนี้ด้วย คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข4ด้วยนะคะ มาดูใบสุดท้ายนะคะ ทุกท่านว้าว Three of Cup คุณมีเกณฑ์เฉลิมฉลองแน่นอนค่ะนะเฮฮาปาร์ตี้สุขสันต์ขึ้นบ้านใหม่ การแต่งงานนะคะเนี่ยการขึ้นบ้านใหม่แต่งงานการพบเจอผู้คน การพบเจอรักที่เท่าเทียมกัน รักที่มา support ดูแลในด้านการเงินการทองของคุณนะคะคุณรออยู่ใน 3 วันข้างหน้า 3-4 อาทิตย์ข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นกับคุณช้าสุดคือ 3-4 เดือนนะคะ หรือไม่ก็เดือน 10 เดือน 6 เดือน 10 เนี่ยคุณรอการเฉลิมฉลองพบเจอเพื่อนฝูง แม้กระทั่งคนรักหรือรองานใหม่นะจะได้มีการเรียกตัวสัมภาษณ์งาน ได้งานใหม่ที่ดีได้เจอกลุ่มกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานธาตุน้ำสูงเหมือนกันนะคะเนี่ยมีนกรกฎพิจิกนะคะ พลังงานสวยงามมากเลยทุกท่านมาดูใต้สำรับนิดหนึ่งนะคะว่าใต้สำรับจะบอกอะไรโอ้โห10 ดาบ10 ดาบคือพลังงานที่ผ่านมาคุณเหนื่อยล้าผิดหวังเสียใจนะคะ ต่อไปนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะ เป็นเหมือนแมวเก้าชีวิตเนาะตุยแล้วเกิดใหม่ ชีวิตคุณจะพลิกเป็นหน้ามือหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ชีวิตเหมือนตายและเกิดใหม่นะคะ แมวเก้าชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลง ใครต้องการที่จะปิดหนี้รถหนี้บ้านนะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลอง หมดหนี้หมดสิน ปิดจบหนี้สินนะคะ ปิดจบเรื่องเก่าๆที่คุณอยากจะแบบทิ้งมันไปเพื่อก้าวผ่านไปในชีวิตใหม่ของคุณนะเพื่อที่สร้างอนาคตสร้างครอบครัวของคุณนะคะ คุณจะปิดจบในความเสียอกเสียใจทุกอย่างนะทุกอย่างคือเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตเนาะมันทำให้คุณได้ก้าวผ่านไปได้นะเป็นบทเรียนราคาแพงที่คุณได้พบได้เจอมานะคุณเป็นคนที่รักใครรักจริง ให้สุดหัวใจไม่ว่าจะเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้อง คนรักคุณพร้อมที่จะตุยแทนเขาได้ในทุกสถานการณ์ แต่พลังงานไพ่บอกว่าต่อไปนี้คุณให้หันมารักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนในจุดของตัวเอง สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่จะมาในวันเวลาที่เหมาะสมที่ถูกที่ต้องที่ควรนะมันถึงเวลาแล้วด้วยที่คุณจะได้พบเจออะไรใหม่ ๆ ในชีวิตของคุณก้าวเข้ามานะคุณจะได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริง ๆ เลย เป็นพลังงานที่ abundance สุดๆ เป็นพลังงานที่ทำให้คุณได้พบเจออะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ จบสิ้นแล้วซึ่งความผิดหวังเสียใจที่ผ่านมานะพี่หมอขอ พลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองหันมารักตัวเองให้มากๆนะคะ คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่สิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ มาหาคุณแน่นอน เม้นไลค์แชร์ถ้าคุณชอบคลิปนี้น้อมรับคำทำนายไปนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสมหวังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ